ช่วง Movie Guru Focus
สนับสนุนโดยซานตาเฟ่
มาอยู่ด้วยกันต่อแล้วนะครับในช่วง Movie Guru Focus ของเรากันแล้วนะครับซึ่งเราจะไปโฟกัสกันกับภาพยนตร์เรื่อง Napoleon นั่นเองนะครับซึ่งเป็นภาพยนตร์แนวประวัติศาสตร์ดราม่าที่ร่วมอำนวยการสร้างและกำกับการแสดงภาพยนตร์ของผู้กำกับระดับตำนานเลยนะครับอย่าง
ว้าว
Ridley Scott ครับรายการของเราเนี่ยนะครับได้นำเสนอเบื้องหลังการทำงานของผู้กำกับท่านนี้ไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว วันนี้มีเรื่องราวน่าสนใจมาฝากกันอีกครับ
ใช่ครับเท้าความกันนิดนึงเพิ่มเติมจากที่เราสองคนได้นำเสนอไปแล้วนะครับหนังเรื่องนี้จะเป็นการเล่าอิงชีวิตจริงของ Napoleon แล้วอย่างที่ชายเคยเกริ่นไว้เมื่อ Tape ที่แล้วว่านำแสดงโดยวาคีนฟินิกซ์ซึ่งเขาเองนั้นมาร่วมอำนวยการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยคู่กับผู้กำกับอย่างริดลีย์หลังจากภาพยนตร์เรื่อง Gladiator สำหรับ Napoleon นั้นถือว่าเป็นผู้นำทางทหารของประเทศฝรั่งเศสที่ได้ไต่เต้าจากนายทหารธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งสู่เส้นทางการเป็นจักรพรรดิโดยเขาถูกเรียกทั้งในฐานะนักรบจักรพรรดิแม่ทัพนักปราชญ์จอมกบฏและทรราชครับ
ส่วนวานเนสซ่า เคอร์บี้เนี่ยนะครับจะมารับบทเป็นโจเซฟีนนั่นเองครับซึ่งเป็นจักรพรรดินีมเหสีของ
โอ้
Napoleon นั่นเองแล้วก็เป็นคนรักคนแรกที่เป็นรักแท้ของ Napoleon นะครับแต่ว่านอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับเธอยังมีอิทธิพลอะไรกับชีวิตของ
โห
Napoleon เนี่ยคงจะต้องไปติดตามกันในโรงภาพยนตร์กันให้ได้เลยนะครับสำหรับการเข้าฉายในช่วงปลายปีแบบนี้เนี่ยนะครับยังมีงบประมาณ production มากถึง130 ล้านเหรียญสหรัฐน่าจะเป็นภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่คงจะเดินสายไปเข้าชิงรางวัลต่างๆนะครับในช่วงปลายปีนี้รวมไปถึงต้นปีหน้ากันอย่างแน่นอนเลยทีเดียววันนี้เรามีตัวอย่างของภาพยนตร์เรื่อง Napoleon มาฝากคุณผู้ชมกันแล้วนะครับไปชมกันได้ในช่วง Movie Guru Focus ของเราครับ
General.
We are discovered. Good.
Wait! Nice! It's a trap! Retreat!
I'm not built like other men.
Generals gathered in their masses. Move along now!
Those in power only see me as a brute, unfit for higher office.
Just like witches at black masses.
But I follow in the footsteps of Alexander the Great and Caesar.
Evil minds that plot destruction.
If you look down, you'll see a surprise. Once you see it, you'll always want it.
Sorcerer of death's construction.
I must warn you, I will not lead a second in command. I will win by fire. I am destined for greatness.
I found the crown of France in the gutter and placed it atop my own head.
Ashes where the body's burning.
You want to be great, but you are nothing without me. Say it.
I believe I speak for all of us. We will all sleep again without this vermin.
Whose country are we in? Mine.
ใช่ครับคุณผู้ชมครับ Movie Guru Focus เรื่องต่อไปเราเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างครับ ชื่อหนังเรื่องนี้ก็แปลกดีฮะ มีชื่อว่า The Marsh King's Daughter เป็นภาพยนตร์แนวเขย่าวขวัญจิตวิทยา และกำกับโดยผู้กำกับที่มีชื่อว่า Neil Burger ผลงานของเขาที่คนไทยค่อนข้างรู้จักคือ Divergent และ Limitless ครับ
ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนะครับดัดแปลงมาจากเรื่อง The Marsh King's Daughter นะครับเป็นนวนิยายขายดีประจำปี 2017 ครับที่แต่งโดย Karen Dion นั่นเองนะครับนักเขียนหญิงนะครับชาวอเมริกันซึ่งนวนิยายเรื่องนี้เนี่ยนะครับยังได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนิยายเขย่าวขวัญที่ดีที่สุดประจำปี 2017 กันมาแล้วนะครับจาก Library Journal นั่นเอง และก็ยังได้รับรางวัล Crimson Scribe นะครับที่มอบให้กับหนังสือที่ดีที่สุดประจำปี 2017 จาก Suspense Magazine ครับนอกจากนั้นเนี่ยนะครับยังถูกแปลไปแล้วนะครับมากกว่า 25 ภาษาทั่วโลกด้วยครับ
เอาละครับ ตอนนี้เราต้องมาฟังเรื่องราวของเฮเลนาซึ่งเป็นตัวละครเธอรับบทเป็นแม่บ้านธรรมดาคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย อยู่กับสามีแล้วก็ลูกสาว แต่เธอเองเนี่ยกำลังซ่อนความลับบางอย่างที่เป็นเรื่องจริงว่าพ่อของเธอจริงๆ คือ Marsh King Marsh King เนี่ยเป็นตัวละครของบุคคลที่จับเธอและแม่ขังไว้กลางป่าลึกนานหลายปี และเธอต้องรับมือกับฝันร้ายนี้ตลอดเวลาที่ตามหลอกหลอนเธอมาตลอดทั้งชีวิต ตัวเฮเลนาเองนั้นถูกบีบให้เผชิญหน้ากับความมืดมิดในจิตใจอีกครั้ง เมื่อได้ข่าวว่าพ่อเธอนั้นหนีออกมาจากคุก ซึ่งเป้าหมายถัดไปของเขาคือ เธอและครอบครัว เฮเลนานั้นเองจึงต้องลุกขึ้นมาต่อสู้กับชายที่เคยเรียกว่าพ่อครับ
ต้องเป็นภาพยนตร์ที่รุ้นระทึกกันมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราไปติดตามชมตัวอย่างของภาพยนตร์เรื่อง The Marsh King's Daughter กันได้เลยนะครับ ในช่วง Movie Guru Focus ของเราครับ
What you got here?
It's habitat.
Who's a habitat for?
A baby deer. Sleeps over here beside the rocks to keep it safe from hunters.
Smart deer.
Helena Erickson?
What are you doing in my house?
What's going on?
Your father, Jacob Holbrook. When was the last time you spoke to him?
When I was 10 years old.
I'm confused. I thought your parents died in a car accident.
That's what I told you.
Holbrook, he's the Marsh King guy that I heard about on the radio.
He and another prisoner escaped last night.
Jacob Holbrook, the so-called Marsh King, abducted Beth Erickson and held her for 12 years in the wilderness with the daughter she gave birth to while in captivity.
Hope I'm not trespassing or anything.
We have to go, please. Stop! Father! I think he's coming for me.
I wish you would have told me the truth.
He gave me this after my first kill. These were the only tears my father ever wanted to see.
You'll always be my little shadow.
Now I realized the person I believed in the most was really a monster.
This means we're family. It means owned, not family. Don't confuse the two. What's going on, Helena?
I feel like he's here. Marigold! Has that been in your room the whole time?
Mm-hmm.
You must always protect your family.
Oh, God.
Helena, it's me. This is where we belong.
I waited my whole life to see you again. I wasn't sure what I would feel when I did.
We can still all be a family.
สนับสนุนโดย Santa Fe ช่วง Movie Guru Spotlight สนับสนุนโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
Ace Digital Printing กลับมาอยู่ด้วยกันในช่วงสุดท้ายของรายการ Movie Guru ของเรากันแล้วนะครับ ก็คือช่วง Movie Guru Spotlight ของเรานั่นเองครับ Spotlight ของเราในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับจะส่องไปที่ภาพยนตร์เรื่อง The Hunger Games: The Ballad of Songbirds and Snakes นั่นเองนะครับ
โอ้
ผลงานการกำกับของ Francis Lawrence ผู้กำกับจากภาพยนตร์แฟรนไชส์เรื่อง The Hunger Games ทั้งภาคที่ 4 และภาคที่ 5 นั่นเองครับ
ก็บอกว่าความโดดเด่นของหนังเรื่องนี้นอกเหนือจากเนื้อหาและตัวละครที่สำคัญแล้ว มีการเข้าไปเจาะลึกถึงตัวละครเริ่มต้นจากทอมบลายที่มารับบทเป็นคอเรลานัส สโนว์นั่นเองนะครับ เราจะเห็นคอร์เนส สโนว์ในวัยหนุ่มนะครับ ซึ่งเขาจะมารับบทเป็น mentor อัจฉริยะนะครับในวัยหนุ่มที่จะต่อสู้เพื่อพลิกเกม แล้วนำไปสู่ชัยชนะ นอกนั้นยังมีนางเอกคือเรเชล เซกเลอร์ที่มารับบทเป็นลูซี่เกรย์แบร์เธอเป็นบรรณาการหญิงจากเขต 12 ที่ต้องการต่อสู้เพื่อปฏิวัติ และเธอยังมาโชว์พลังเสียงมหัศจรรย์ผ่านเพลง The Hanging Tree บทเพลงสัญลักษณ์ของจักรวาล The Hunger Games ด้วยครับ
ส่วนรุ่นใหญ่นะครับก็จะได้ Peter Dinklage นะครับมารับบทเป็นคาสกาไฮบอททอมนั่นเองนะครับผู้ให้กำเนิดเกมล่าเกมที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งโลกนั่นเองครับส่วน
โอ้
Viola Davis นะครับมารับบทเป็นดร. Volumnia Gaul นั่นเองนะครับเธอเนี่ยนะครับมาเพื่อทำลายล้างเลยทีเดียวเพราะว่าเธอเนี่ยนะครับเป็น game maker ที่อำมหิตที่สุดในประวัติศาสตร์เลยครับ
สำหรับองค์ประกอบสำคัญนั่นคือเพลงที่เราพูดถึงนะครับ ได้เดฟคอปมาเป็น Music Producer พร้อมทั้งเจมส์นิวตันฮาวเวิร์ดมาเป็น Composer ให้กับภาพยนตร์เรื่อง The Hunger Games เป็นครั้งที่ 4 แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราสองคนพร้อมแล้ว ที่จะนำพาทุกท่านไปพบกับความน่าสนใจจากภาพยนตร์เรื่อง The Hunger Games: The Ballad of Songbirds and Snakes นะครับในช่วง Movie Guru Spotlight ครับ ช่วง Movie Guru Spotlight
พฤศจิกายนนี้เตรียมต้อนรับการกลับมาของสุดยอดแฟรนไชส์อันดับหนึ่ง ที่เคยสร้างปรากฏการณ์fever มาแล้วทั่วทั้งโลก และในปีนี้นอกจากที่ The Hunger Games: The Ballad of Songbirds and Snakes The Hunger Games ปฐมบทเกมล่าเกม จะกลับมาพร้อมกับเรื่องราว ที่จะพาผู้ชมย้อนกลับไปสู่จุดกำเนิดของเกมล่าเกมแล้ว ภาพยนตร์ยังได้สร้างตัวละครชุดใหม่ ที่จะกลายมาเป็น iconic สร้างกระแส fever อีกครั้ง
Mr. Snow, let me ask you one final time. What are the Hunger Games for?
นำทีมโดย ทอมไบรน์นักแสดงหนุ่มดาวรุ่ง ที่จะมารับบทคอริโอเลนัส สโนว์หรือประธานาธิบดีสโนว์ในวัยหนุ่ม ทายาทคนสุดท้ายของตระกูลที่ล่มสลายจากสงครามในแคปิตอลและเรเชล เซกเลอร์ นักแสดงสาวมากความสามารถจาก West Side Story ในบทรูซี่เกรย์แบรดเครื่องบรรณาการจากเขต 12 กุญแจสำคัญของการแข่งขันเกมล่าเกมในครั้งนี้ ร่วมด้วย 2 นักแสดงมือรางวัลไวโอลาเดวิส ในบทบาทดรโวลัมเนียกอล game maker สุดอำมหิต ตัวแม่ที่คิดค้นเกมได้อย่างโหดเหี้ยมและเลือดเย็น และคาสกาไฮบัตทอมบิดาแห่งฮังเกอร์เกมนำแสดงโดยปีเตอร์ดิงเคลจพร้อมด้วยจอร์จแอนเดรสริเวรากับบทบาทซีเจนัสพรินเพื่อนคนสนิทที่คอยอยู่เคียงข้างสโนว์เจสันชวาร์สแมนในบทลักกี้ฟริกเกอร์แมนพิธีกรคนแรกในประวัติศาสตร์ของ The Hunger Games และฮันเตอร์เชฟเฟอร์รับบทไทกริส อัจฉริยะแฟชั่นแห่งแคปิตอล
The Hunger Games are to punish the districts. Us tributes don't have a choice.
We're live!
I'm your mentor.
You want to protect people, it's essential to accept what human beings are.
And what it takes to control them.
You seem like a good man, Coriolanus Snow.
I have seen what war does to people.
Fueled with the terror of becoming prey. See how quickly we become predator?
Good luck with that poor little songbird.
Where is she?
It's a mystery, and mysteries have a way of driving people mad.
สนับสนุนโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
Ace Digital Printing
주님 때문에 그 처분.
너 딱 걸렸어. 보세요.
놈이 거기 있었습니다. 우리 근처에 같이 있었다고요.